นะคะ ก็จะช่วยถนอมมือของเรานะคะ แล้วก็ช่วยทำให้มือของเรานุ่มชุ่มชื้นนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรใบหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ สูตรนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมสารเคมีต่างๆ ที่อาจจะตกค้างบนใบหน้าของเราได้ด้วยนะคะ และก็สูตรนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสิวด้วยนะคะ บางคนอาจจะเคยใช้ครีมที่มีสารเคมีหรือว่าสารปรอทนะคะ สารเหล่านั้นก็จะยังคงตกค้างบนใบหน้าของเรานะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็จะช่วยดูดซึมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่เมืองนอกเขานิยมทำกันนะคะ มุกก็เลยอยากที่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนได้ทดลองทำกันดูนะคะ ก่อนที่จะไปฟังมุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มุกจะลงในครั้งหน้าสำหรับขั้นตอนส่วนผสมและวิธีทำจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ก็คือไข่นะคะ เราจะใช้เฉพาะไข่ขาวนะคะ ในส่วนของไข่เขาก็จะมีโปรตีนนะคะ แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุต่างๆ มากมายเลยนะคะ ในส่วนของไข่ขาวเขาก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซึมสารเคมีต่างๆนะคะ ที่ตกค้างบนผิวของเรานะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของสิวได้ด้วยเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ผิวต่างๆนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไข่ขาวนะคะ ในส่วนของไข่ขาวนะคะ เราก็จะใช้ประมาณ 3 ช้อนชานะคะ หรือเพื่อนๆก็กะปริมาณได้นะคะ ใช้มากใช้น้อยนะคะ และส่วนผสมอีกตัวที่เราจะใช้ก็คือครีมนีเวียนะคะ ในส่วนของครีมนีเวียเขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ และก็ในส่วนของครีมนีเวียนะคะ สาวๆต่างประเทศนะคะ เขาก็จะนิยมนำมามาร์กหน้ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาวๆญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าสาวๆจากประเทศฝรั่งนะคะ เขาก็จะนิยมนำเอาครีมนีเวียนะคะ มามาร์กหน้านะคะทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะ ผิวหน้าไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ สังเกตดูนะคะ สาวๆของญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าสาวๆของต่างประเทศนะคะ ผิวหน้าของเขาจะดูเด็กนะคะ คือผิวหน้าของเขาจะไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ ในส่วนของครีมนีเวียนะคะ เราจะใช้ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันกับไข่นะคะ ในสูตรนี้นะคะเพื่อนๆจะเติมน้ำมะนาวลงไปด้วยก็ได้นะคะ หรือจะไม่เติมก็ได้นะคะ เพราะว่าในส่วนของน้ำมะนาวเขาก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดความมันบนใบหน้าของเราด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาวมุกจะใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ถ้าเพื่อนๆแพ้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ งั้นก็ผสมให้เข้ากันนะคะ
นี่นะคะ ในส่วนของขั้นตอนวิธีใช้นะคะ ก็ให้เพื่อนใช้สำลีนะคะ จุ่มลงในส่วนผสมได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมามาร์กหน้าของเรานะคะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ทาหนาๆก็ได้นะคะ สูตรนี้แนะนำให้ใช้ในช่วงตอนกลางคืนนะคะ ในสูตรนี้ก็ยังสามารถมาร์กมือของเราได้ด้วยนะคะ มือของเราก็จะนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ ในสูตรนี้นะคะ นี่นะคะก็จะช่วยถนอมมือของเรานะคะ แล้วก็ช่วยทำให้มือของเรานุ่มชุ่มชื้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ หรือเพื่อนๆจะปล่อยทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนตื่นเช้ามาค่อยล้างออกก็ได้นะคะ สำหรับในสูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ไปทดลองทำกันดูนะคะ เป็นสูตรที่ง่ายแล้วก็ดีอีกสูตรหนึ่งเลยนะคะ รู้สึกว่ามือของเราแบบชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ผิวหน้าก็แบบชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเลยนะคะสำหรับคลิปนี้มุกต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ